สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 เบิ่งผลมื้อวันพุธเลขมันออก 789 เลขล่างก็คือ 87 บน 89 ล่าง 87 เนาะพี่น้อง คนฝั่งโขงเลขวิ่งเข้าตัวเน้นพร้อมเนาะพี่น้องบนล่างเลย แต่จับคู่บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าบนล่างนะพี่น้องเพิ่นเน้นที่ 8 พร้อม แต่ว่าเลขเพิ่นให้มาหลายคู่เนาะพี่น้องก็สิบ่ FC ก็สิบ่ตัดบ่ซอยดอกเลขมันหลายคู่พี่ 8998 เห็นบ่พี่ เห็นบ่ 8998 อยู่พี่ เลขมันหลายคู่ FC ก็สิบ่ซอยดอก ก็ถือว่าเลขวิ่งนี่เข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนี่มาบนล่างได้ 8 เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อม เอามาตามมาเบิ่งกันมื้อแลงนี่ วันศุกร์ที่ 23 เลขวิน 6 0 1 7 8 เลขวิ่ง 6เอ้า เลขศูนย์เลยพี่น้องเลยเลขศูนย์ เลขศูนย์มันเลขแปด มันสิมาแปดอีกใช่หรอ เพิ่นเน้นหก เพิ่นเน้นหกเลยพี่น้องเด้อหกกับศูนย์ 01 07 08 61 67 68 หกคู่แล้วพี่น้องได้หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวได้พี่น้องได้2 6 1 4 6 7 6 0 8สุดพอดีเขียนห่างกันพอที่แรก มันมาสามคู่คือเก่า แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นเน้นติด6ได้พี่น้อง61แล้วก็67เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหาง เน้นติด6เอาแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาคนฝั่งโขงวันศุกร์ที่23เลขวิ่งนี่ก็601 78วิ่ง6กับ0เน้นที่6 01 07 08 61 67 68เพิ่นก็เน้นใน61กับ67ได้พี่น้อง เลข3ตัวเพิ่นให้มา3คู่261 467 608อ่ะพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่าน ขอบคุณคนฟังของหลายๆคอยพี่น้องเฮามันๆกันมื้อแรงนี่ เฮงๆกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม